BlackRock ช้อนเพิ่มอีก BlackRock ช้อนบิตคอยน์เพิ่มอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย BTC ภายในเวลา สอง วันครับ บริษัท BlackRock ครับได้ช้อน Bitcoin ครับในปริมาณที่ต้องใช้เวลาประมาณ สิบสาม วันครับถึงจะขุดขึ้นมาได้ ก็มีรายงานครับว่าบริษัท BlackRock ครับช้อน Bitcoin เพิ่มอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย BTC นะครับในช่วงที่ราคาของ Bitcoin เนี่ยร่วงเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับโดยใช้เวลาเพียงแค่ สอง วันเท่านั้นนะครับ ตัวเลขนี้นี่มีความสำคัญเนื่องจากว่าในแต่ละวันเนี่ยสามารถสร้าง Bitcoin ออกมาได้แค่ เก้าร้อย BTC เท่านั้นนะฮะ ซึ่งการซื้อ Bitcoin ของบริษัท BlackRock เพียงบริษัทเดียวเนี่ยถือเป็นจำนวนที่ต้องใช้เวลายาวนานถึง สิบสาม วันในการขุดครับ นายแลรี่ฟิงค์ครับ ซี อี โอ ของ BlackRock ครับ กล่าวว่า Bitcoin มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่สามารถสร้างมูลค่าขึ้นมาได้เองครับ กองทุน iShares Bitcoin Trust Spot อี ที เอฟ ครับของ BlackRock ครับได้ซื้อ Bitcoin ไปเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณ Bitcoin ที่กองทุน Bitcoin อี ที เอฟ ต่างๆ ซื้อในช่วง สอง วันที่ผ่านมา ในช่วง สอง วันที่ผ่านมาครับกองทุน Bitcoin อี ที เอฟ ต่างๆครับได้ซื้อ Bitcoin รวมกันในประมาณ สี่หมื่นหกพัน BTC ครับ ซึ่งหมายความว่ามี Bitcoin จำนวนมหาศาลครับถูกดึงออกจากระบบ หากสิ่งนี้ยังเกิดขึ้นต่อไปครับ Bitcoin เนี่ยอาจจะเกิดกับภาวะขาดแคลนนะครับที่รุนแรงครับ ซึ่งการซื้อ Bitcoin สี่หมื่นหกพัน BTC ในเวลา สอง วันครับ แสดงว่าในแต่ละวันเนี่ยถูกซื้อไป สองหมื่นสามพัน BTC ครับ ซึ่งปริมาณถือว่ามากนะ มากกว่าปริมาณ Bitcoin ที่ถูกขุดได้ในแต่ละวันถึง ยี่สิบห้าจุดห้า เท่าเลยครับ การซื้อ Bitcoin เพิ่มของกองทุน อี ที เอฟ ต่างๆครับ แสดงให้เห็นถึงว่า Bitcoin เนี่ยมีความต้องการมากขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ แม้ว่าราคาของ Bitcoin จะมีความผันผวนครับ แต่ราคาของมันก็ยังคงกลับขึ้นมาได้ครับ แม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องค่าธรรมเนียมในการซื้อขายกองทุน Bitcoin อี ที เอฟ ครับ แต่การเปิดตัว Bitcoin อี ที เอฟ ได้แสดงให้เห็นถึงความสนใจของนักลงทุนสถาบันที่เพิ่มขึ้น ซึ่งนี่อาจเป็นยุคใหม่ที่ Bitcoin กำลังจะขาดแคลนในอนาคตครับ ในช่วง สอง วันแรกของการซื้อขายครับ มีเงินทุนไหลเข้ารวม หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ครับ แล้วก็เมื่อหักกับเงินที่ไหลออกแล้ว ทำให้กองทุน อี ที เอฟ ครับ มีเงินไหลเข้าสุทธิประมาณ แปดร้อยสิบเก้า ล้านดอลลาร์ครับ โดยมีการซื้อขายรวมกันถึง ห้าแสน รายการ ซึ่งส่งผลให้มีวอลุ่มซื้อขายมากขึ้น สามจุดหก พันล้านดอลลาร์ โดยบริษัท BlackRock ครับ เป็นบริษัทที่ทำรายได้มากที่สุดครับ โดยทำรายได้ไปมากถึง สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ครับ รองลงมาก็เป็นบริษัท Fidelity ครับ ซึ่งทำรายได้ไปประมาณ สี่ร้อยยี่สิบสองจุดสาม ล้านดอลลาร์ครับ และต่อมาเป็น เอ่อ Bitwise นะฮะ ทำเงินไป สอง องร้อยสามสิบเจ็ดจุดเก้า ล้านดอลลาร์ครับ ขณะเดียวกันก็มีเงินทุนไหลออกจากกองทุน Grayscale Bitcoin Trust นะฮะสูงถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งก็มีสาเหตุมาจากการที่นักลงทุนเนี่ยหันไปใช้กองทุนที่มีค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่าครับ แนวโน้มนี้สอดคล้องกับการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะฮะซึ่งคาดการณ์ว่า Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยจะสามารถดึงดูดเงินทุน นะได้ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ครับในปีแรกที่เปิดให้บริการครับผม บริษัทไหนกองทุนไหนนะฮะที่ค่าธรรมเนียมถูกนะครับ มันจะเกิดการแข่งขันนะฮะแล้วก็จะเอาชนะแล้วก็ช่วงชิงบริษัทที่ค่าธรรมเนียมแพงได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยพอมีกองทุนเกิดขึ้นหลายกองทุนก็เริ่มแข่งกันแล้วครับเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับ และแน่นอนเป็นไปอย่างที่หลายๆคนคาดการณ์คือเมื่อ Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยถูกอนุมัตินะครับให้สามารถซื้อขายกันได้ รับรองว่าเงินทุนจะไหลเข้ามาในกองทุนเหล่านี้เยอะอย่างแน่นอนนะครับ ที่สำคัญมันจะเกิดเหตุการณ์ Bitcoin ขาดแคลนครับขาดตลาดพูดง่ายๆคือมีคนจับจองไปหมดนะครับ จะซื้อเก็บบางทีก็ลำบากและราคาจะสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ก็ใครที่สนใจเรื่องของ Bitcoin ศึกษาให้ดีครับ แล้วก็จับตาดูให้ดีด้วยเรื่องของราคา ถ้าคุณมีเงินสำรองที่ไม่เดือดร้อนในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ลองแบ่งมาเก็บเป็น Bitcoin บ้าง อาจจะดีกับคุณในอนาคตก็ได้นะครับ นี่เป็นแค่การวิเคราะห์แล้วการแนะนำเท่านั้นไม่ได้แบบชี้ชวนหรือว่า ต้องบอกว่าเฮ้ยต้องซื้อนะนะครับฉะนั้นคุณต้องตัดสินใจด้วยตัวเองเท่านั้นเลยนะครับผมก็ฝากติดตาม BitcoinCrazy ครับบ้าที่สุดในเรื่องของ Bitcoin ครับ ทุกวันแปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ ที่นี่ครับ THAITOWN channel ครับ คอนเทนต์ดีๆ เพื่อคนไทยทั่วโลก เพราะว่าทุกที่มีคนไทยครับผม ช่วย support กันได้ง่ายๆครับ แค่คุณกด Subscribe ช่องนี้ กดไลค์ กดแชร์คลิปนะครับ แล้วก็ยังสามารถเติมเงินเติมกำลังใจให้กันได้โดยการเติมมาที่ True Money Wallet ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ หรือสมัครเป็นสมาชิกของช่องนี้ เพื่อไม่ให้พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากช่องนะครับ ก็กดปุ่มจอยใต้คลิปครับ กดเลยครับ แล้วก็เลือกครับว่าจะเปย์รายเดือนแบบไหนตามความใจดีของคุณเลยนะครับผม เราต้องการท่อน้ำเลี้ยงครับ มาทำให้ช่องนี้เติบโตขึ้น แล้วก็ผลิตคอนเทนต์ดีๆได้ต่อไปนะฮะ ผมอยากทำปีที่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆเลยนะครับผมยังไงก็ช่วยกัน support ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ